สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 3-9 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับผม แล้วก็ติดต่อสอบถามเรื่องสร้อย คอลเลกชันใหม่ Ruby นะฮะ ก็สแกน QR Code แล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับ โอเค <coughs> ยังไม่มีเวลาได้ทำตัวอย่างของสร้อยนะ แต่ผมคิดว่าก็จะเป็น config เดียวกันกับที่เคยทำในสร้อย Amethyst สร้อย Rose Quartz นะครับ ก็คือมีผีเสีย แล้วก็มี ตัวที่เป็นทอง แล้วก็ตัวที่เป็นตัวหินลูกปัดนะครับอ่ะ โอเค สีก็จะเหมือนกับ 2-3 คลิปที่ผมลงไปเป็นสีแดง อมชมพูนะครับอ่ะโอเค อ่ะเราเดินทางเข้ามาไม่อยากจะเชื่อนะฮะใกล้วาเลนไทน์นะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็จะมีคนถามเหมือนกันนะบอกว่าหมอปองอ่านความรัก ของปีนี้ให้ฟังหน่อย จริงๆแล้ว ผมอยากให้ติดตามเป็นช่วงเวลามากกว่า เพราะว่าผมคิดว่ามันจะเข้ากับสถานการณ์ของคุณในภาพรวมเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยสามารถรู้ได้อยู่แล้ว เมื่อคุณดูสถานการณ์ในรายละเอียดว่า สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าดูภาพรวมมันกว้างเกินนะดูภาพรวมมันอาจจะกว้างเกินไปจนคุณไม่สามารถ ลงมือทำได้นะผมชอบให้ คนที่ฟังคลิปผมเนี่ยสามารถเอาไปเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ของตัวคุณได้นะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะอย่าลืมพิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับ ต่อไปนะครับผม ชาวราศีพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะมา สัปดาห์นี้ชาวราศีพิจิกนะครับ คุณควรโฟกัสในส่วนของ The Stars นะฮะโอเค ดีเลยนะ โอเคเดี๋ยวนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ The Stars นะฮะ The Stars นะครับเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเปลี่ยนความคิดให้เป็นการกระทำเป้าหมายชัดเจนขึ้นในสัปดาห์นี้ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะเห็นสิ่งที่คุณต้องการเห็นสิ่งที่คุณอยากได้อาจจะมีสาวสวยอาจจะมีหนุ่มหล่ออาจจะเป้าหมายโผล่มาเหยื่อโผล่มานะฮะ Scorpio เตรียมตัวนะครับผม put your venom เข้าไปนะ <laughs> put your venom นะฮะ พยายามผมรู้สึกว่าโอกาสจะลอยเข้ามาในสัปดาห์นี้ให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรดีโชะเข้าไปโป๊ะเข้าไปนะฮะ ชาวราศีพิจิกนะฮะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์เขาเรียกอะไรดี big moment นะฮะของตัวคุณนะโอกาสจะเข้ามาหาคุณนะครับผมแล้วตัวคุณเองจะคว้าไว้ได้ไหมนะ confirm ด้วยไพ่ใบนี้คุณได้อะไร The Justice อ๋อโอเคใช่ The Justice ป่ะใช่นี่มีตาช่างเนี้ยใช่ The Justice นะฮะผมบอกแล้วนะตามองไม่ค่อยเห็น <laughs> ตามองไม่เห็นนะเวลาดูใกล้ๆนะฮะดูไกลๆอาจจะเห็นนะครับ <laughs> โอเค The Justice นะฮะThe Star The Justice เป็นสถานการณ์ที่ ประสบความสำเร็จเห็นเป้าหมายที่ชัดเจน ตัดสินใจอย่างมั่นคงแน่วแน่และถูกต้องเป็นสถานการณ์นั้นคือผมรู้สึกว่า คุณเองจะในสัปดาห์นี้ ชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสแล้วมีคนมองหาคุณอยู่มีคนขอมีคน ให้ความช่วยเหลือมีคนเขาเรียกอะไรดี เทสหรือว่าทดสอบคุณนะว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนเพราะอะไรเพราะว่า The Justice นี่เป็นลักษณะที่ คุณเองจะต้องมีหลักเกณฑ์มีมาตรฐานถ้าคุณผ่านคุณสำเร็จในจุดนั้นครับ พลังงานในภาพรวมเหตุการณ์ในช่วงวันที่3ถึง9นะฮะโหราศาสตร์มีอะไรรอคุณอยู่นะฮะ What in store for you นะฮะ ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมษดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมษเป็นดาวจันทร์ที่เปี่ยมไปด้วย action ฉันอยากจะทำฉันอยากจะคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองจะมีแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณเองควรที่จะลงมือทำหรือผลักดันโปรเจกต์ใดๆให้เดินหน้าไปโปรเจกต์ในเรื่องของความรักของคุณโปรเจกต์ในเรื่องของการงานของคุณและที่สำคัญนะฮะ อันนี้กระซิบบอก ชาวราศีเมถุนนะฮะ ในเรื่องการเงินของคุณนะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยถ้าชาวราศีเมถุนไม่รวยนี้ก็ไม่รู้จะไปรวยในช่วงปีไหนแล้วนะในช่วงปีถึง2ปีนี้นะครับอ่ะถามว่าทำไมอ่ะเดี๋ยวตามผมมานะเดี๋ยวผมจะบอกนะสำหรับราศีเมถุนหมอคะแล้วราศีอื่นล่ะ จริงๆแล้วช่วงเวลาของคุณมีผลเหมือนกันนะครับว่าช่วงไหนในปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองได้รับพลังงานตรงนั้นนะ ก็ติดตามหมอปองไปนะครับในช่วงราศีไหนที่มีเกณฑ์เนี่ยผมก็จะบอกไว้ในทุกๆคลิปของผมนะฮะแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยนะถามว่าแล้วทำไมราศีเมถุนถึงแตกต่างออกไปว่าราศีเมถุนเนี่ยเขากำลังเปิดรับพลังงานของ ดาวพฤหัสจูปิเตอร์ สุดยอดครับแล้วดาวพฤหัสเนี่ยกำลังส่งผลในเรื่องของการเงินของเขานั่นเองนะฮะ ใคร ราศีเมถุนยกมือขึ้นนะฮะ <laughs> อ่ะ วันจันทร์นะครับ ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมษควบคู่กับไครอนเป็นลักษณะที่จัดการความสัมพันธ์ ในเรื่องเก่าของตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์วันจันทร์นี้อาจจะมีเกณฑ์เคลียร์กับคนเก่าของคุณนะฮะหรือว่าจัดการการลงทุนหรือจัดการงานที่คุณเองได้ค้างค้างไว้หรือเตรียมไว้เพราะว่าดาวจันทร์ เขาเรียกอะไรดี ใกล้นะฮะ ใกล้กับไครอนไม่ถึงกระทับนะเพราะว่าดาวจันทร์อยู่23องศาแล้วไครอนอยู่19ห่างกันประมาณ4อยู่ในเกณฑ์ทับกันหรือว่า conjunction แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีผลมากสักเท่าไหร่นะฮะในวันอังคารเป็นไงวันอังคารดาวจันทร์ย้ายเข้าไปสถิตราศีพฤษภนะฮะผมบอกแล้วว่าในส่วนของวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ตัวคุณเองต้องเตรียมเขาเรียกจัดการสถานการณ์แล้วก็ตัดสินใจลงมือทำหรือว่าเคลียร์สิ่งที่ค้างค้านะค้างค้างเอาไว้เพราะว่าวันอังคารเป็นวันที่ดาวจันทร์ย้ายเข้าราศีพฤษภดาวจันทร์ย้ายเข้าราศีพฤษภเรื่องของเงินเด่นชัดมาเลยนะฮะวันอังคารนี้ถ้าเกิดใคร ผมรู้สึกว่าถ้าใครจัดการเรื่องของดีลเรื่อง การเจรจาตกลงหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามเนี่ยวันอังคารจะเป็นวันที่ดีของคุณในเรื่องของการเปิดรับโอกาสเพราะว่าดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพฤษภดีเรื่องอะไรบ้างดีเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ดีเรื่องอะไรบ้างดีเรื่องของการเงินเนาะโอเคไหม วันพุธเป็นยังไงวันพุธดาวจันทร์เข้าใกล้อะไรครับยูเรนัสนะ เวลาดาวจันทร์เข้าใกล้ยูเรนัสนี่เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเหมือนเขาเรียกอะไรอาจจะมี ได้อะไรบางอย่างมาแบบบังเอิญมาแบบฟลุกๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เขาเรียกอะไรดี กำลังมองหาความสัมพันธ์เนี่ยวันพุธนี่อาจจะมีคนทักเข้ามานะฮะไม่ว่าคุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะ LINE ไม่จะ WhatsApp ไม่ว่าจะเป็น Tinder นะฮะปัดขวาปัดซ้าย whatever นะฮะคุณได้หมดนะแล้วก็ ในเรื่องของโชคนะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าวันพุธเป็นวันที่ดีสำหรับการเสี่ยงโชคของคุณโดยภาพรวมนะฮะของทุกๆราศีนะครับผมเวลาคนฟังโหราศาสตร์ผมเนี่ยมักจะ พอผมพูดว่าดาวนี้นะอย่างเช่นดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศีเมถุนหรือดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศี กรกฎหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะเข้าใจว่าผมพูดเฉพาะถึงราศีนั้นไม่ใช่นะผมแค่พูดว่าดาวนั้นอยู่ในตำแหน่งราศีอะไรแล้วเขามีฤทธิ์อย่างไรเขาส่งผลกับทุกๆราศียังไงนะเพราะฉะนั้นไม่ได้พูดถึงเฉพาะเจาะจงราศีใดราศีหนึ่งนะถ้าคุณอยากฟังในส่วนของเฉพาะเจาะจงของราศีคุณเนี่ย คุณกลับไปฟังในส่วนที่ผมใช้ Tarot Card นะฮะเพราะ Tarot Card เนี่ยเป็นช่วงที่ผมอธิบายในราศีของคุณเท่านั้นนะโอเคไปกันต่อนะครับผม ต่อไปนะครับวันพฤหัสดาวจันทร์นะฮะฟืบสวูฟนะฮะเพราะว่าดาวจันทร์เคลื่อนที่เร็วนะฮะประมาณวันสองวันย้ายราศีหนึ่งนะครับผมในวันโทษทีในวันพฤหัสนะฮะTuesday not Tuesday Thursday เนี่ย ดาวจันทร์ เข้าใกล้ ดาวพฤหัสนะฮะ เข้าใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับผมดาวจันทร์สถิตอยู่ที่โทษทีนะฮะ6องศา ตอนนี้เนี่ยเป็นสายตายาวนะดูใกล้ๆไม่ค่อยเห็นพอดูไกลๆไอตัวหนังสือเนี่ยอย่างฉาดเนี่ยมันก็เล็กพอมันเล็กแล้วมันก็มองไม่เห็น <laughs> สงสัยจะต้องใส่แว่นนะ <laughs> โอเค <laughs> ใส่แว่นสายตายาวตอนหนุ่มๆเคยใส่แว่นสายตาสั้นนะเป็นคนสายตาสั้นแล้วก็ทำเลสิกแล้วก็หายไปนะแล้วตอนนี้ <laughs> แก่แล้วก็มาเป็นสายตายาวมองใกล้ๆเริ่มไม่ค่อยเห็นนะ อาจจะต้องใช้ iPad เนาะ จริงๆมี iPad อยู่นะแต่ว่าใช้โทรศัพท์มันสะดวกกว่าคราวนี้ ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมถุน6องศาแล้วก็ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศีเมถุนเช่นเดียวกัน11องศา6กับ11ห่างกันประมาณ5อยู่ในเกณฑ์ conjunction แต่ยังไม่ทับกันเป๊ะๆดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศี เมถุนนี่เป็นเรื่องของ การมองเข้าไปในรายละเอียดนะรายละเอียดปลีกย่อยลึกซึ้งเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้อง มองข้ามเขาเรียกอะไรดี ระวังเรื่องของการมองข้าม รายละเอียดความรู้สึกของ partner ของคุณนะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะเขาเรียกอะไรดี ฟื้นฟูถ้าเกิดคุณเองใส่ใจดีเนี่ยวันพฤหัสจะเป็นวันที่ตัวคุณฟื้นฟูเรื่องของความสัมพันธ์เจรจาตกลงต่อรองเนี่ยดี หรือเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเกิดตัวคุณเองไม่ได้ใส่ใจเนี่ยวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นวันที่สร้างปัญหาให้กับคุณนะอาจจะมีการงอนกันเกิดขึ้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ สื่อสารหรือเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะโอเคไหมอ่ะเราไปกันต่อวันศุกร์เป็นยังไงวันศุกร์ดาวจันทร์ฉีกออกมาจากราศีโทษทีจากดาวพฤหัสเรียบร้อยนะจูปิเตอร์นะดาวจันทร์19องศายังสถิตอยู่ในราศี เมถุนอยู่เพราะฉะนั้น ดาวจันทร์ยังคงเขาเรียกอะไรยังมีผลวันศุกร์เนี่ยเป็นการได้รับผลจากวันพฤหัสในเรื่องที่ตัวคุณเองมองสิ่งปลีกย่อยมองรายละเอียดตรงนั้น ไม่ว่าตัวคุณเองดีลอยู่กับเรื่องอะไรนะผมบอกแล้วว่าพลังงานโหราศาสตร์เนี่ย เขาเรียกอะไร impact หรือว่ามีอิทธิพลกับคุณในทุกๆราศีในทุกๆเรื่องนะครับผมเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องใดเรื่องหนึ่งของเขาความรักเรื่องงานเรื่องเงินของคุณมีผลหมดแต่ว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า ไอ้ดาวในดาวเดิมของคุณหรือในโรชาร์ตของคุณเนี่ย มีดาวอะไรที่ส่งผล สะท้อนกลับเรื่องของดาวเหล่านั้นนะฮะ หมอคะแล้วพูดมานี่แล้วหนูจะรู้ได้ยังไง มันเป็นพลังงานเฉพาะบุคคลเป็นดวงดาวเฉพาะบุคคลปรึกษาส่วนตัวนะจ๊ะ สแกน QR code นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับดาว จันทร์ย้ายเข้าราศีกรกฎในวันเสาร์วันเสาร์นี่ผมรู้สึกว่าดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎเป็นอะไรที่ chillax อะไรนะหมอ chillax ก็คือ chill บวก relax นะฮะเป็น คือดาวจันทร์อยู่ในราศีกรกฎก็คือเหมือนอยู่กับบ้านนะเป็น home sign ของเขาเป็นเหมือนกับเรือนของเขาเพราะฉะนั้นดาวจันทร์จะรู้สึกสบายมากๆรู้สึก relax มากๆรู้สึกพักผ่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยมีเรื่องราวอะไรเนี่ยวันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่ตัวคุณเองจะ ฟักเขาเรียกอะไรฟูมฟักตัวเองดูแลตัวเองเลียแผล <laughs> เลียแผลนะหรือว่าเหมือนกับสบายผ่อนคลายนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเรื่องใดมันรู้สึกว่ายังแก้ไขไม่ได้นะฮะในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยก็วันเสาร์เนี่ยก็ให้วางมันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ใหม่นะ ต่อไปวันอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎเข้าใกล้ ดาวอังคารนะครับดาวอังคารอยู่ที่โทษนะฮะ18 องศาดาวจันทร์อยู่ที่16 องศาโอ้เรียกว่าเกือบจะทับกันนะ conjunction ดาวจันทร์กับดาวอังคารอยู่ใกล้ๆกันเป็นลักษณะที่ แล้วอยู่ในสถิตอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยอันที่หนึ่งคือมีเรื่องราวใกล้ชิดกับตัวคุณเองแล้วก็เป็นการตัดสินใจหรือการลงมือทำหรือมีการเดินทางแบบ กระทันหันไม่ได้ plan นะฮะหรือว่ามีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์แทนที่ว่าจะชิลๆในวันเสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้วันเสาร์อะชิลจริงแต่วันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องออกไปนะครับออกเดินทางไปจัดการวุ่นวายนะฮะโอเคและนั่นคือภาพรวมในส่วนของโหราศาสตร์ของคุณนะฮะต้องการรายละเอียดปรึกษาส่วนตัวพลังงานเฉพาะส่วนตัวดวงดาวของตัวคุณพลังงาน TAROT ของเฉพาะตัวคุณบุคคลของตัวคุณสแกน QR code นะครับผมอ่ะ โอเคก็ขอให้คุณโชคดี have a good week นะฮะขอให้คุณโชคดีในสัปดาห์นี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดี เทวารักษ์